คุณผู้ชมเคยมาแอ่ววัดที่สวยงามหรือยังครับผม แล้วมาปุ๊บรู้สึกแบบอุ่นอกอุ่นใจสบายใจนะ คิดอะไรก็ออกอยากได้อะไรก็ได้ดังใจ <laughs> จากผู้เล่าเลยจากผมเองครับ ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะฮะ วัดป่าดาราภิรมย์ครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมส่วนตัวเองนะ ผมมุ่งมาที่นี่เลยนะครับ ที่นี่เลยฮะ ท้าวเวสสุวรรณครับ 3 องค์อยู่นี่เลย คุณผู้ชมครับ ขอเล่าแย้มๆสักนิดนึงนะ ผมบอกเลยว่าผมศรัทธาแล้วสิ่งศรัทธานั้น มันทำให้ผมได้ประสบความสำเร็จจริงๆ อ้าว อย่างไรว่ากันตามนั้นครับผม หลังคลิปนี้อู้กันต่อ อ้าว ลุย แล้ววันนี้นะครับ ผมปาคุณผู้ชมครับมาที่วัดป่าดาราภิรมย์ครับ ซึ่งบอกเลยว่าอยู่แถวแม่ริมของเรานั่นเองนะครับ ก็ วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งบอกว่าเป็นวัด อารามหลวงชั้นตรีนะครับ ซึ่งบอกว่ามีอายุมากกว่า100 กว่าปีแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โห เจ๋งจริงๆ ความงามต่อนี้ ว้าวนะ ถ้าย้อนกลับไปนะครับ คุณผู้ชมครับ ย้อนกลับไป <laughs> ย้อนไปอีกประมาณนู้นนะครับ ขอเล่าสตอรี่สักนิดหนึ่งนะครับผม สมัยแต่ก่อนนะฮะ วัดป่าดาราภิรมย์ของเรานะครับ พื้นที่นี้แหละฮะ เป็นป่าเหี้ยวครับคุณผู้ชม เป็นป่าร้าง <laughs> ป่าช้าร้างนะฮะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเขตตำหนักพระดาราภิรมย์ครับ ของเจ้าแม่ดารารัศมีนะฮะ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ หลวงปู่มั่นภูริทันโตครับ ได้ธุดงค์มานะครับผม เปิ้นก็เป็นดูแล้วแบบน่าจะดีกว่านี้ เปิ้นก็เลยพัฒนาบริเวณโซนนี้นะฮะ ร่วมกับชาวบ้านครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ก็ก้อยแป๋งมากำน้อยกำน้อยนะฮะ ด้วยศรัทธาของชาวบ้านตวยนะครับ ด้วยศรัทธาของคนที่เลื่อมใสตวยนะครับ ร่วมกันสร้างวัดใหม่ครับ แป๋งเป็นวัดใหม่ ชื่อว่าวัดป่าเรไร ถวายเพื่อนะฮะ ให้พระสงฆ์ใช้ เพราะว่าใช้ บำเพ็ญกรรมฐานกัน โอ้โห แล้วอย่างที่ว่าครับ สวยงามมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนเป็นวัดป่าในทุกๆวันนี้นะครับ ส่วนความเชื่อของผมที่บอกว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ผมเกริ่นขั้นต้นนะฮะ ถ้าไทยเต้ยว้ายลิ้นปันกันเลยนะ ถ้าใครได้ชมผมใน 3 ปีก่อนหรือว่า 4 ปีก่อนครับ ก่อนที่ผมจะทำ YouTube ใหม่ๆนะฮะ ตอนนั้นผมมาถ่ายที่วัดป่าดาราภิรมย์นี่แหละฮะ และผมก็ได้เขาเรียกว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณครับ และผมก็นับถือเปิ้นมาโดยตลอดนะครับ โดยท้าวเวสสุวรรณนี่แหละฮะ เป็นคนที่กันภัยให้ผมและนำโชคลาภมาด้วยนะฮะ อันนี้ส่วนตัวเลยนะ ผมใช้คำว่าส่วนตัวเลยทีเดียว และผมก็เลยนับถือมันมาโดยตลอด แล้วรอบนี้ฮะผมมาก็เลยบอกว่าถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาทำอีก ผมก็จะได้บอกเรื่องราวแบบนี้ไป แต่ถามว่าถ้าใครอยากจะฮู้ว่าผมทำอะหยังมาหรือว่าอะไรอะไรยังไง อินบ็อกซ์เข้ามาดีกว่านะครับ ผมจะได้เล่าเป็นแต๊เป็นว่าหน่อย แต่เรื่องนี้เอากลางๆพอนะ พอรู้กระแสว่าเรื่องราวแบบเนี้ย ผมทำสำเร็จแล้วด้วย และก็ต่อไปผมก็จะขอเปิ้นใหม่ครับ ว่ากันไปตามนั้นครับ แต่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็อยากจะหื้อคุณผู้ชมได้มาแอ่ววัดป่าของเรานี่แหละ อยู่แม่ริม บ่ไก๋บ่ไก๋จากตั๋วเมืองตวยนะ ถ้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมทั้งกลางวันและช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นจะงามตวยนะครับ อย่างไรครับ ก่อนที่จะยี่เป็งนี้นะ เปิ้นมีกิจกรรมอะไรยังไง เดี๋ยวหื้อเปิ้นฝากเฟซตวยกันแล้วกัน เกี่ยวกับงานกิจกรรมวัดป่าดีๆ นะครับผม
ยินดีเรียนเชิญนะเจ้าทุกๆ ท่าน ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ขอเรียนเชิญมาร่วมงานกฐินผ้าพระราชทานนะเจ้า ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะเจ้า ตอนเวลา 4 โมงจะมีงานสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานนะเจ้า จะมีงานแสดง มีการสืบชะตานะเจ้า ของตี้บนวิหารหอคำหลวง ส่วนวันที่ 26 พฤศจิกายนนะเจ้า ก็จะเป็นงานถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน เวลาตอน 10 โมง ถ้ามีเวลามีโอกาสก็เชิญมาร่วมด้วยกันได้นะเจ้า เจ้า ทางวัดยินดีต้อนรับ และทุกคนจะได้มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะเจ้า กราบขอบพระคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับ ถ้าได้ชมไปแล้ว แล้วข้อมูลขาดตกตกหล่นๆ อะไรยังไง หรือว่าผมอู้ผิดไปนะครับ ก็ช่วยแก้ไขในคอมเมนต์กันแล้วกัน เพิ่มเติมข้อมูลนี้ได้นะ ส่วนผมเป็นเรื่องราวเล็กๆ สั้นๆ นิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าใครนะ พ่อแม่พี่น้องรู้จักรู้กันอะไรยังไง เติมหื้อผมได้ครับผมนะ แล้วคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับ ช่วยชมช่วยแชร์รายการผมด้วยก็แล้วกัน และจะหื้อผมไปถ่ายวัดไหน ไปถ่ายอะไรยังไง เรื่องราวอะหยังใค่ฮู้นะครับ พิมพ์บอกผมเลย ยินดีครับ จวนผมไป ผมยินดีที่จะไปนะครับ กับรายการคิงมาหาฮา รอบนี้ลงพื้นที่แบบเต็มๆ เลยทีเดียวนะ บ่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube Facebook จัดกันไป รวมไปถึง Instagram แล้วก็ LINE โอ้โห กลับมาครับ กลับมามีพลังกันอีกรอบหนึ่งนะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมนะ เอาจริงๆ อย่างไรก็ตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะ ว่าผมจะไปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
กึ๊ดตั้งหาตี้เกยได้อยู่ตวยกั๋น ความสุขวันนั้นยังจ๋ำยังฝังใจ๋ กึ๊ดตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ตี้ไหน จะเป๋นอย่างใดก็ใจ๋นั้นยังห่วงหา